สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันนะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าปลานิลที่เราบริโภคและเห็นหน้าอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีประวัติหรือมีที่มายังไงนะครับ ในส่วนของจุดเริ่มต้นโอเคเราทราบแล้วแหละว่าจุดเริ่มต้นมาจากทางที่จักรพรรดิญี่ปุ่นได้นำปลานิลห้าสิบ ตัวมาถวายให้กับทางในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรา แต่หลังจากนั้นนะครับผมกว่าที่จะเป็นปลานิลที่เราได้เลี้ยงและบริโภคอยู่ในปัจจุบันนะครับเขามีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไขคำตอบกันครับว่า Milestone หรือว่าเส้นทางปลานิลนะครับกว่าจะมาเป็นถึงทุกวันนี้นะครับเขามีวิธีการยังไงบ้างครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางคุณคงภพนะครับอำพลศักดิ์นะครับนักวิชาการชำนาญการพิเศษนะครับรักษาการตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของฝ่ายศูนย์วิจัยและพัฒนาการปรับปรุงพันธุกรรมสัตว์น้ำครับสวัสดีครับพี่คงภพครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่คงภพวันนี้เราจะขอความรู้กับพี่คงภพเรื่องของปลานิลจิตรลดาสี่แต่ก่อนอื่นครับอาจจะขอไล่ลำดับนิดนึงว่าย้อนอดีตไปว่ากว่าจะมาเป็นปลานิลจิตรลดาสี่เนี่ยเรื่องของปลานิลที่อยู่ในประเทศไทยความมั่นคงของอาหารเนี่ยทางด้านอาหารกับปลานิลเนี่ยอยากให้พี่คงภพเล่าให้ฟังนิดนึงครับผมว่าทำไมปลานิลถึงถูกเลือกให้เป็นปลาเศรษฐกิจแล้วก็ในแง่ของความมั่นคงทางอาหารเขาตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนครับพี่
ครับครับ เอ่อปลานิลก็เอ่อเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนานละ ก็ตามตามประวัติเนี่ยก็คือ เอ่อสมเด็จพระพระจักรพรรดิอากิฮิโตะก็ ก็เอ่อน้อมเกล้าถวายปลานิลให้ให้พระบาทสมเด็จ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอ่าเพื่อมามาใช้เป็น อ่าทดลองเลี้ยง แล้วพระองค์ท่านก็เห็นศักยภาพ ของปลานิลเนี่ยว่าจะสามารถเอ่อเป็นความมั่นคงทางอาหาร เอ่อของประเทศไทยได้ เนื่องจากปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่เอ่อเลี้ยงง่าย
อืม
นะฮะเอ่อเจริญเติบโตดีนะฮะเอ่อเพาะพันธุ์ง่ายไม่ต้องไม่ต้องฉีดฮอร์โมนผสมพันธุ์ได้เองนะออกลูกได้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอ่อเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านเนี่ยก็สามารถเอ่อมีบ่อเล็กๆเนี่ยก็สามารถจะใช้เอ่อในการเอ่อเพาะเลี้ยงปลานิลได้ แล้วก็สามารถใช้บริโภคในครัวเรือนได้ครับ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเรื่องของปลานิลที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารถามพี่คงภพนิดนึงว่าปลานิลที่เราเห็นที่เราบริโภคปัจจุบันกับ
ใช่ ครับ
รุ่นแรกที่มันเข้ามาหน้าตามันเหมือนกันไหมฮะ
ก็ ก็จะคล้ายๆกันนะฮะเอ่อก็จะไม่ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ละฮะแล้วแต่ว่าคือตัวรูปร่างเนี่ยผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการที่เอ่อมันได้รับอาหารหรือว่าอะไรเนี่ยความสมบูรณ์ไม่ไม่ไม่เท่ากันมันก็เลยเอ่อเกิดจากเอ่อทำให้ให้มีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เท่ากันแต่ว่าเอ่อรูปแบบการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยก็จะช่วยทำให้อ่าปลานิลเนี่ยมีรูปร่างดีขึ้น
ครับ
ฮะมีลักษณะที่เกษตรกรหรือว่า แพปลาร้านค้าเนี่ยเขาเขาต้องการมากขึ้นครับ
อืมครับก็จากที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นในเรื่องของตัวสื่อหรือตัวโปสเตอร์อะไรเงี้ย
ครับ
รูปภาพวาดหรือที่เกี่ยวที่เป็นปลานิลเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนนี่จะแบบตัวเพรียวครีบยาวเป็นปลาหมออะไรเงี้ยหรือคล้ายๆแบบเป็นปลาหมอเทศ
ครับ อ๋อครับ ครับครับ อ่าครับ
มีลงมีลายชัดเจนแต่คราวนี้ก็คือว่าปัจจุบันหน้าตามันก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปละอะไรเงี้ยฮะ
ครับครับ ครับ ครับ
ครับตรงนี้ พอหลังจากที่เข้ามาอยากให้พี่คงภพเล่าเรื่องถึงที่ว่ากว่าจะมาเป็นจิตรลดาหนึ่ง สอง สาม สี่มันมีลำดับวิวัฒนาการมายังไงแล้วมันมีความแตกต่างในเรื่องของตัวศักยภาพเรื่องของตัว คุณลักษณะเด่นของเขายังไงบ้าง
ครับ ก็เริ่มแรกเนี่ยก็จากปลานิลจิตรลดาที่อยู่ใน
ในวัง
ในวังสวนจิต
ครับ
นะฮะเราก็กรมประมงก็ได้ ได้รับการมา ให้ปรับปรุงพันธุ์ปลานิล นะว่าเราก็เราก็ดำเนินการ คัดเลือกแบบภายในครอบครัวได้ห้ารุ่น
ครับ
ได้ปลานิลจิตรลดาหนึ่งแล้วก็เราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงมาระยะหนึ่ง นะฮะแล้วก็ พอพอสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ เขามีก็มีโครงการที่จะ เนื่องจาก ปลานิลเนี่ยปลานิลเนี่ยเพศผู้เนี่ยมันเจริญเติบโตดีกว่า ปลาเพศเมียเพราะนั้นเนี่ยเราก็ กรมประมงเนี่ยก็มีการร่วมมือกับทางทางสถาบันศึกษาต่างๆเนี่ย จากต่างประเทศเนี่ยแล้วก็ ทำการวิจัยนะแล้วก็พยายามจะ ทำผลิตปลานิลเพศผู้ให้ได้จำนวนมากโดยไม่ต้องไม่ต้องใช้ฮอร์โมน ก็ได้เป็นปลานิลจิตรลดาสอง
อ่า
นะฮะ
แล้วจิตรลดาหนึ่งไปไหนครับ
ก็ จิตรลดาหนึ่งก็มันก็โดนโดนโดนทดแทนทดแทนไป
อ่า
เรื่อยๆตามรุ่น
ครับ
พอเราพอเราทำทำรุ่นใหม่มาเราก็เราก็เปลี่ยนเข้าไป
หมายถึงว่าตัวตัวปลานิลแรกเริ่มที่ครอบครัวเลือกจากอ่าครอบครัว
อืม
ถ้าทำมาห้ารุ่นอันนั้นคือจิตรลดาหนึ่ง
ครับครับ
อันนั้นคือคุณลักษณะที่ดีของเขาเนี่ยจิตรลดาหนึ่งคืออะไรครับที่ของผม
ก็ก็โตเร็วกว่ากว่ากว่าพันพันเดิมเนี่ยประมาณ
เดิม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะอัตรารอด ดีดีกว่าพันเดิมเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือจิตรลดาหนึ่งเนี่ยก็คือ โตเร็วกว่าตัวปลานิลดั้งเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตรารอดสูงกว่า
อ่าใช่ ครับ อืมประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
พันธุ์เดิม สิบเปอ เซ็นต์หลังนั้นก็คือพอเป็นจิตรลดาสองเนี่ยก็คือแต่มันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันละ
ครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
แต่ว่ามาเป็นปลานิลตั้งต้นจากทางสวนจิตรลดาเหมือนกัน
เอ่อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็น
อ้าวไม่ใช่เหรอฮะ
เป็น เป็นมาจาก อ่า อียิปต์
อ๋อเป็นอันนี้เป็นอียิปต์
อ่า อียิปต์มาซาลา
ก็คือต้นกำเนิดต้นกำเนิดเขาเลย
อา ใช่ครับ มาจากอียิปต์ ก็ ก็มีการวิจัย
ครับ
อ่า วิจัย อ่า ปรับปรุงพันธุ์มาทำให้เป็น ให้ได้ปลานิลจิตรลดาสอง ซึ่งเป็น เขาเรียกชื่อเล่นว่า Super Male
Super male ก็คือที่พี่คงคบบอกเมื่อสักครู่คือต้องการที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ตัวผู้เยอะๆ
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะว่ามันโตเร็ว
ครับ ครับโตเร็ว
มันโตเร็วกว่าตัวเมีย
อา ใช่ครับ
ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวการเลี้ยงเป็นเชิงเศรษฐกิจ
อ่าชอ่า เชิงพาณิชย์ว่า ลา อยากได้ตัวผู้ให้มันโตเร็วกว่า
อืม
แต่ก็จะเป็น อ่า แต่ว่าก็อาจจะเป็นพันธุ์ ต้นพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้มาจากการปรับปรุงพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตอาจจะไม่ ไม่ ไม่ค่อยดี
อืม
ก็ไม่ได้เป็นที่ อ่า นิยมของเกษตรกร
อ่า
อ่า นะครับ ครับ
ผมผมเพราะอันนี้คือผมสรุปอย่างนี้ถูกไหมฮะก็คือจิตรลดาหนึ่งเนี่ยปรับปรุงพันธุ์มาจากเป็นเรื่องจากแบบครอบครัวห้ารุ่น
อา
อัตรารอดดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวตัวตัวดั้งเดิมแล้วก็
ตัวเดิมครับ
โตเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวดั้งเดิมแล้วก็ของตัวจิตรลดาสองมาจากอียิปต์เป็นปลานิลจากอียิปต์ก็คือต้นต้นทางเขาเหมือนกัน
ครับ อืม อา ครับ ครับ
คราวนี้ได้ความที่ทำได้ตัวผู้เยอะขึ้นแต่ด้วยความที่ยังเป็นความยังคล้ายๆกับเป็นปลาป่าอยู่
อ่าเป็นเหมือนอา ใช่ครับ
อัตราการเจริญเติบโตยังสู้จิตรลดาหนึ่งไม่ได้
อา ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับๆอืม
ก็เท่ากับว่าไม่ได้รับความนิยม
ครับครับ
อ่า
ครับ
ครับแล้วจิตรลดาสามมายังไงครับพี่คงภพ
อ่า จิตรลดา สาม เนี่ยก็เริ่มจาก อ่า เรากรมประมงเนี่ยได้ ได้รับพันธุ์ปลา พันธุ์ปลากิ๊บ
อืม
นะครับ จาก จากทาง ทาง เอ่อ โครงการ กิฟต์ โปรเจกต์
กิฟต์โปรเจกต์
ที่ฟิลิปปินส์
เคยผมผมเคยได้ยินว่าอ่ะปลานิลสายพันธุ์ที่แบบสายพันธุ์กิฟต์ตัวนี้ก็คือมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับผม
อาใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
Genetic Improvement ตรงนี้ฮะ
อาอะฮะ ใช่
อ่า
Genetic Improvement Farm Tilapia
อ่าครับ
ครับ ครับ เราก็ได้รับพันธุ์ อ่า อ่า กิฟต์รุ่นที่ ห้า มา
หมายถึงว่ากิฟต์เนี่ยมันมีละก็ทำตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้า
อาฮะเขาเขาปรับปรุงพันธุ์มาเรื่อยๆ
แต่เขาเอารุ่นที่ห้ามาให้ทางกรมประมง
ครับ ครับ อ่า ปลากิ๊บเนี่ยเรา มัน เขาพัฒนาจาก เอ่อ มีต้น อ่า ต้นพันธุ์เนี่ยมาจากปลานิลเนี่ย แปด สายพันธุ์
ครับ
นะครับ แปด สายพันธุ์ก็ อ่า เอ่อ มี มีปลานิลจิตรลดาของที่วังสวนจิตรด้วย
ครับ
ครับ เป็น หนึ่ง ใน แปด สายพันธุ์ที่เขา เขา เขาไปทำเป็น อ่า ไอ้ประชากรเริ่มต้น
ประชากรเริ่มต้น
ครับ
หมายความว่าปลาปลานิลของกิฟต์เนี่ยมาจากก็คือรวบรวมสายพันธุ์ปลานิลมาจากแปดแหล่งที่มา
ครับ
ของไทยจากในวังตัวแรกเลยสวนจิตรลดา
อาใช่
แล้วก็จะมีจากอียิปต์สิงคโปร์
ๆอ่า มี มีอียิปต์ เซเนกัล มี มี สี่ สายจากฟาร์มเพาะเลี้ยง
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ สี่ สายจากพันธุ์ป่า
อืม
อะฮะ
จะสี่สายจากในฟาร์มเลี้ยงกับอีกสี่สายจากเป็นสายป่าธรรมชาติ
อา อาใช่ครับ สายป่าธรรมชาติ
ก็คือเอามาเป็นประชากรตั้งต้น
ครับ
หลังนั้นก็จะวิธีการในการคัดเลือกพัฒนาสายพันธุ์ยังไงบ้างครับ
เขาก็พัฒนา เอ่อ เขาพัฒนาปรับปรุงพันธุ์นะฮะ เอ่อ โดยการเขา แปดสายพันธุ์เนี่ย เขา เขาเอามาผสม ผสม ผสมแบบ แบบพบกันหมด
อ๋อครับ
อ่า เขาก็ ก็ ก็เป็น แปดคูณแปด อ่า ผสมแบบ แปดคูณแปด สลับผู้สลับเมีย
ครับ
ได้ หกสิบสี่ การผสม
ครับ
นะฮะ แล้วก็เขาก็เลือก เลือก อ่า แบบการผสมที่มัน มันโตดีที่สุดมาประมาณ อ่า ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าการผสม
อืม
นะฮะ แล้วก็ตั้งเป็นประชากรพื้นฐานขึ้นมานะฮะ แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์มาเรื่อยๆนะฮะ ปรับปรุงพันธุ์ก็ใช้ อ่า ลักษณะเป็น อี บี วี นั่นแหละ
อืม
ใน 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 ในเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือก
อี บี วี ก็คือ S
อ่า
อ่า
Estimate Breeding Value
Estimate Breeding Value หมายถึงว่าถ้าเป็นแปลเป็นให้เข้าใจง่ายๆ คือเรื่องของตัวค่าประมาณการที่จะเขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะ
เป็นค่าประมาณที่เป็นศักยภาพของ ของ อ่า ปลาตัวนั้นเนี่ยที่จะให้ จะให้
คุณลักษณะ
อ่า คุณลักษณะที่ดี
ที่ดีก็คือโอเค
อ่าใช่ในรุ่นต่อไป
ยิ่งมีมากก็ยิ่งแม่นยำก็ยิ่งยิ่งมีมากคือยิ่งแบบว่ามีโอกาสที่จะแบบอ่ะแปลเป็นลักษณะดีตามที่เราต้องการอุดมคติ
อ่ายิ่งมีมากใช่ อ่า ใช่ก็ ก็คือยิ่ง ยิ่งถ้าปลาตัวไหนเนี่ยมีค่า อี บี วี มากเนี่ย ก็แสดงในลักษณะนั้นนะลักษณะการเจริญสมมติค่า
ครับ
อี บี วี ลักษณะการเจริญโตที่มี มีสูงในปลาตัวนั้นน่ะ มันก็จะมีโอกาสที่จะถ่ายทอดไปให้ลูกเนี่ยสูง
อืมครับนี่ก็คือเราก็ใช้ค่า
ครับ ครับ นะฮะ
อี บี อี บี วี นี้ในการที่จะเป็นเกณฑ์ว่าอ่ะตัวไหนมีแนวโน้มมากแล้วคัดเลือกมา
อ่าครับ อ่า ใช่ฮะ ใน ใน กิฟต์โปรเจกต์ นะ
ใน Gift Project
อ่า เราก็พอเราได้ ได้รับมารุ่นห้า รุ่นห้า เราได้รับมาแล้วเนี่ย เราก็ปรับปรุงพันธุ์ต่อโดย อ่า วิธีคัดเลือกแบบหมู่จำนวน สาม รุ่น แล้วก็ อ่า เผยแพร่กระจายสู่เกษตรกร อ่า สู่ อ่า ภาคราชการนะฮะ ก็ เขาก็ตั้งชื่อเป็นจิรดาสาม
อ่าครับ
ครับ
หมายความว่าปลานิลที่อ่ามีการเลี้ยงกันทั่วประเทศที่แพร่แล้วก็มีการบริโภคกันส่วนใหญ่ก็คือตั้งต้นจากจิตรลดาสาม
อ่าก็
มีการใช้ประโยชน์มาจากตรงนี้
โดยโดยส่วน โดยส่วนใหญ่
ครับ
นะ โดยส่วนใหญ่ตอน ตอน ตอนนั้นนะฮะตอนนั้นอ่า
ตอนช่วงอันนี้ประมาณสัก
ประมาณเกือบ เกือบ ยี่สิบปีละ
เกือบยี่สิบปีที่แล้วก็คือช่วงนั้นก็คือก็จะเป็นจิตรลดาสามที่เป็น
นะฮะ อ่า ครับ
สายพันธุ์ตั้งต้นในการที่ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเอาไปเลี้ยงเป็นปลาเนื้อ
ครับ
ทางเอกชนผู้ประกอบการโรงเพาะฟักเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เป็น ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
อืมครับตรงนี้จิตรลดาสี่ครับพี่คงภพจิตรลดาสามนี่คือลักษณะเด่นของเขาก่อน
ครับ ก็ ก็โตเร็ว
โตเร็ว
นะฮะ แล้วก็ อ่า เนื้อมากนะฮะ ก็สันหนา
อ่า
ฮะ ก็มี มีการเจริญเติบโตที่ ที่ดี
ครับ
ที่ดีกว่า กว่าพันธุ์ พันธุ์เดิมก็อาจจะ เอ่อ พันธุ์พันธุ์ควบคุมนะเขาเรียก
โต อืม
ถ้าใน ในภาษาวิชาการก็เรียกว่า
ตัวควบ
สายควบคุมก็จะโตดีกว่าประมาณ
สายควบคุม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับครับ
อืมครับแล้วพอเราได้จิตรลดาสามที่เรามานำมาใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยในในภาพกว้างจิตรลดาสี่มันมีที่มายังไง
เอ่อก็จิตรลดาสามเขาก็ก็ก็กรมประมงก็กระจายพันธุ์ไป
ปัจจุบันที่เราที่เราเนี่ย ครับ
นะฮะแล้วก็ ในขณะเดียวกันเราก็มีการวิจัยเพิ่มเติม
อืม
นะฮะเราก็ได้รับ พันธุ์ ปลานิลกิฟต์ รุ่นใหม่รุ่นที่เก้าซึ่งเขามีการปรับปรุงพันธุ์ที่มันลักษณะดีขึ้น
ครับ
เข้ามาแล้วก็เราก็ปรับปรุงพันธุ์ นะแต่ปลานิลจิตรลดาสี่เราก็ก็ปรับปรุงพันธุ์โดยโดยใช้เนี่ยนะ เปลี่ยนแปลงวิธีการคัดเลือก
อืม
โดยใช้ค่า estimate breeding value เนี่ย
อืม
มาใช้ในการคัดเลือก ในคัดเลือกปลาปลานิลจิตรลดาสี่
อืม
นะฮะแล้วก็ก็ก็ได้เป็นปลานิลจิตรลดาสี่มาครับ
ครับปัจจุบันก็คือปลาจิตรลดาสี่เนี่ยได้มีการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย นานหรือยังครับผมที่ว่าเผย
อ๋อก็นานแล้วฮะนานแล้ว
ให้ให้เกษตรกรที่ก็คือ
ครับก็เป็นสิบปีแล้ว
ก็เป็นสิบปีแล้วก็คือเอาเอาง่ายๆคือสามกับสี่เนี่ยอยู่คู่กับเรามาจนถึงปัจจุบัน
อ่าครับ ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้วเรื่องของตัวพอเราใช้ตัว อี วี เขาเรียกว่าอะไร อี บี วี
ครับ
ในตัวค่า estimate breeding value เนี่ยในการทำเรื่องของตัวจิตรลดาสี่การปรับปรุงพันธุ์เนี่ยฮะ
ครับ
ทำให้จิตรลดาสี่เนี่ยครับผมอ่าเรียกได้ว่าเขามีคุณลักษณะพิเศษยังไงครับ
ก็จะคล้ายๆกับจิตรลดาสามนะฮะก็ มีการเจริญเติบโตดีขึ้น
อืม
นะฮะมีอัตราการเจริญเติบโตดีขึ้นแล้วก็ มีมีรูปร่างที่มัน มีลำตัวกว้าง นะฮะลำตัว
ลำตัวกว้าง
สันหนาสันหนาลำตัว
สะอ่ะ
อ่าแล้วก็มีความลึก อ่าลำตัวแบบเหมือนจะกลมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อครับเมื่อกี้จิตรลดาสามก็คือโตเร็วสันหนาแต่นี่คือมันมีความมิติเรื่องของความลึกก็คือสันหนาด้วยแล้วก็เนื้อมันจะออกตัวกลม
อ่าอ่า
ก็คล้ายๆก็เขาเรียกว่ามันมีความคลับคล้ายคลับคลาหน้าตาคล้ายๆกับปลานิลที่เราบริโภคอยู่นะทุกวันนี้ก็คือต้องเน้นเรื่องของตัวยิวหรือตัวเนื้อเยอะ
อ่าครับครับ ครับครับ
นั่นหมายความว่าเรามีการใช้จิตรลดาสี่ในการที่นำไปต่อยอดพัฒนาเป็นพัฒนาสายพันธุ์เอาไปนำไปใช้ประโยชน์ต่อใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ใช่
อืมครับ ฮะตรงนี้ครับผมพูดถึงในเรื่องของตัว นี่คือจิตรลดาสี่
ครับ
แล้วเรื่องของตัว เขาเรียกว่าโปรเจกต์อื่นหรือว่าปลานิลที่ต่อไปเนี่ยที่ทางศูนย์ของศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำกำลังที่จะเขาเรียกว่า พัฒนาอยู่ครับผมจะมีอีกไหมครับพี่พี่คงภพครับ
ครับ ครับครับมีครับเอ่อทางทางทางกองวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำเนี่ยเอ่อได้รับ ได้รับทุน
ครับ
สนับสนุนการงานวิจัยจากสวทช เอ่อเป็นการปรับปรุงพันธุ์ปลานิลที่เอ่อให้โตดีในระบบน้ำวนเวียน
อืม
ซึ่งซึ่งทางทางกองเนี่ยก็เห็นว่าเอ่อระบบน้ำวนเวียนเนี่ยก็เป็น เป็นระบบการเลี้ยงในอนาคต ซึ่งเราก็ต้อง เอ่อ เราก็จะใช้น้ำน้อยลง
ครับ
นะฮะ ในการเลี้ยงนะ เพราะว่าน้ำก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็จะทำให้ น้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลานิลเนี่ยในเรื่องในการเลี้ยงปลาเนี่ยน้อย
ในเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยน้อยลง
สัตว์น้ำน่ะน้อยลง เพราะนั้นน่ะก็จะเกิดมีความ เราก็ต้องประหยัดมากขึ้นเพราะนั้นน่ะเราก็
ครับ
มีแนวคิดว่าเราจะปรับปรุงพันธุ์ให้ให้ ได้พันธุ์ปลานิลเนี่ยที่ เลี้ยงใน ระบบน้ำหมุนเวียน ซึ่ง มันมีปริมาณน้ำจำกัด
ครับแต่
แล้วก็มีความแน่น
ความหนาแน่นมันมาก
ความหนาแน่นมันมากกว่ามากกว่าการเลี้ยงปลาใน ในบ่อดินหรือในกระชังให้เจริญเติบโตดี
ครับ อืม
นะแล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากสวทชมานะฮะปรับ
ครับ
ปรับปรุงพันธุ์ จำนวนสองรุ่น
ครับ
นะฮะโดยใช้ ใช้ค่าศักยภาพทางพันธุกรรมเนี่ยแหละฮะ
อา
มามามาเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือก
อืม
นะฮะแล้วเราก็กรมประมงก็ ดำเนินการต่อปรับปรุงเป็นพันธุ์รุ่นที่สาม
ครับ
นะครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือหมายความว่าในอนาคตเราจะมีเรื่องของสายพันธุ์ปลานิลที่เหมาะกับการเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนที่มีปริมาณหรือว่ามีพื้นที่จำกัดแต่ความหนาแน่นมากขึ้น
ครับใช่ ใช่ครับ
ได้ productivity มากขึ้น
ครับใช่ครับ
ตรงนี้คือแนวแนวโน้มเป็นยังไงครับพี่คงภพ อ่า เขาเรียกว่าเป็นไปในทางแนวแบบไปในทิศทางบวกแบบขนาดไหนดี อีกหรืออีกนานไหมกว่าเราจะได้ใช้สายพันธุ์ปลานิลตัวใหม่นี้
ก็ ก็แนวโน้มก็ เป็นเป็นไปในทางที่ดีนะฮะก็มีความก้าวหน้าในการปรับปรุงพันธุ์ก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรุ่น
โอ้ครับ
นะฮะก็ เราเราก็มีการเอาไปทดสอบในในในฟาร์มเกษตรกรบ้างแล้ว
ครับ
ที่มีมีระบบการเลี้ยงแบบน้ำหมุนเวียน
ครับ
ก็ก็มีการเจริญเติบโตที่ดีครับ
ครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
ครับ
เพราะว่ามีความ เขาเรียกอัตราการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรุ่นนี่ถือว่าโอ้โฮ
ครับ
นะ แบบเห็นแบบความต่างเลยอะครับ
ครับครับ
ครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของตัว ในเรื่องของ เรียกได้ว่า ประวัติของปลานิลนะครับ แต่ละรุ่นได้ตั้งแต่จิตรลดา หนึ่ง จนถึงจิตรลดา สี่ แล้วก็เรื่องของที่เขาเรียกว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำอยู่นะครับผมการเลี้ยงปลานิลสายพันธุ์ที่เหมาะกับระบบน้ำหมุนเวียน
ครับ ครับ
นะครับ กับทาง ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำเป็นกองใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกองละ
อ่าเป็นกองครับ
เป็นกอง นอกจากนี้ครับพี่คงภพอยากจะให้เพิ่มเติมนิดนึงว่า นอกจากปลานิลที่เราทำเนี่ยที่กองเราเนี่ยเรามีการพัฒนาเรื่องของพันธุกรรมสัตว์น้ำตัวใดที่ เกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจทั่วไปหรือผู้ประกอบการสามารถมาใช้ประโยชน์ได้บ้างที่มีศักยภาพเชิงเศรษฐกิจครับพี่คงภพอ่ะ
ครับเอ่อเราก็มีเอ่อหลายตัวอยู่
อ่ะ
นะฮะก็มีสัตว์น้ำเอ่อประมาณสิบสี่ สิบสี่ชนิด
ครับที่เป็น
นะที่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 อ่าที่เราปรับปรุงพันธุ์มาก็เป็นพวกอ่าปลานิลจิตรดาสามจิตรดาสี่ปลาหมอชุมพรหนึ่ง
สัตว์น้ำจืด อ่า
อ่าปลาหมอชุมพรหนึ่งเกลือกุ้งกุ้งก้ามกรามมาคนหนึ่ง
ครับ
ฮะแล้วก็ก็จะมีอ่า ตัวปลายี่สกเทศ ปลานวลจันเทศ
อืม ครับ
นะที่แล้วก็ปลาปลาตะเพียน
ครับ
ฮะปลาตะเพียน สายพันธุ์ เจ้าพระยากับแม่น้ำโขง
อ๋อ ครับได้ยินอา
ครับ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 ก็ปลานิลปลาตะเพียนสองสายพันธุ์นะฮะก็เกษตรกรสามารถ เอาไปใช้เอาไปใช้ได้ครับ
ครับผม ก็ถือได้ว่าในส่วนของตัวผลงานที่ทางกองวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำได้ทำได้พัฒนาออกมา พันธุ์สัตว์น้ำทุกคนก็คือเพื่อที่เกษตรกรสามารถนำไปใช้ในในเรื่องของการเพาะเลี้ยงเชิงเชิงเศรษฐศาสตร์หรือเชิงพาณิชย์ได้
ครับ เอ่อจริงๆมันจะมีกุ้งขาวด้วย
อา
อ่ากุ้งสีชนหนึ่ง
สี่ชนหนึ่ง
อ่าแล้วก็อ่า ก็กำลังจะมีกุ้งขาวอีกสองสายพันธุ์
ครับ
อ่าที่จะ
เพชรลดา
อ่าเพชรเพชรดากับสีดา
สีดานะครับผม
ครับครับ ครับ
ได้ยินจากท่านอธิท่านอธิบดีบอกแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาติดตามผลกัน
ครับ
พี่คงภพผมฝากเพิ่มเติมได้ไหม อยากเห็นเรื่องของตัวปลาสลิดกับปลาไหล <chuckles>
เอ่อปลาสลิดเรากำลังดำเนินการอยู่
อ่า เป็นข่าวดีเพราะว่าทุกวันนี้เพราะตอนนี้ปลาสลิดเนี่ยเราเลี้ยงกันโห
นะฮะที่ชุมพร
period การเลี้ยงประมาณ สิบ เดือน สิบถึงถึงปีหนึ่งเลยนะกว่าจะเป็นเท่ากับเท่ากับว่าเรื่องของตัวสายพันธุ์มีผลจริงๆในเรื่องของการย่นระยะเวลาให้มัน
อ่าครับ ครับครับ อ่า
balance
ครับเราก็กำลังดำเนินการอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพร
โอเคครับผม
เราก็ใช้ใช้ การปรับปรุงพันธุ์แบบเนี่ยแหละฮะใช้ค่า อี วี วี ในการคัดเลือก
อ่า
นะก็อีกประมาณน่าจะ ประมาณประมาณปีสองสองปี
อ๋ออีกสองปีนะครับผม
ประมาณสองปีน่าจะ
ใจชื้นละ
เอ่อน่าจะได้ออกปีมันปีประมาณหกแปดหกเก้า
ครับ
ฮะ
ต่อไปเราจะมีปลาสลิดที่โตเร็ว แล้วก็เขาเรียกว่าคนซื้อปลาสลิดกินก็อาจจะได้ราคาที่ลงมาหน่อย
ครับ อ่า
<chuckles> พอไป access ได้ ปลาไหลด้วยนะครับที่คงพบ
อ๋อปลาไหลแล้ว
<chuckles> เห็นตอนนี้กำลังคนอุ๊ยผมไปที่ไหนมาคนบอกจริงๆปลาไหลมัน
เอาไปแทนอูนางินะ
ใช่ครับผมแบบว่ามันหายากส่วนใหญ่ก็รวบรวมธรรมชาติแล้วก็แบบกว่าจะเลี้ยงให้โตได้โดนตัดตอนก่อนครับ
นะครับ นะครับ
ยังไม่ทันโตเลยก็คือเอามาทำเอาแบบเอามาเขาเรียก process ละ
อ่าครับ
<chuckles> ครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับพี่คงภพนะครับอำผลสุขนะครับผมนักวิชาการชำนาญการรักษาการในส่วนของตัวผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาและปรับปรุงพันธุกรรมนะครับผมของศูนย์วิจัยและพัฒนาการปรับปรุงพันธุกรรมที่ปทุมธานีกับเรื่องของตัว เรื่องราวของปลานิลจิตรลดาไล่ย้อนมาตั้งแต่อดีตจนถึงจิตรลดาสี่ในปัจจุบันขอบคุณพี่คงภพมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ